เดินทางด้วย
ครับขอบคุณลูกค้าอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีนะครับมาจัดโรตารี่ฟาร์มเทครุ่นพีริเตอร์นะครับ164ไปใช้กับรถไถคูโบต้านะครับ วันนี้มาค่ำๆมืดๆนะครับขอให้ลูกค้า เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณจากใจนะครับ โคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ มากับช่างตุนนะครับมืดๆหน่อยนะครับวันนี้ลูกค้า มามืดๆนะครับ มาตอนไหน ขอบคุณครับเดินทางโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับเป็นอย่างสูงครับจังหวัดลพบุรีนะครับ โคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับสนใจโรตารี่นะครับ โทรสอบถามได้นะครับ0831294255นะครับ 0802013156นะครับ ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ ค่ำๆมืดๆนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ ครับ ขอบคุณครับหน้าร้านนะครับ